สวัสดีครับผมมันพินครับก็อยู่ที่ท่าเรือเกาะเสม็ดนะครับ มาสั่งน้ำสตรอเบอรี่ปั่น อันนี้ วิธียังชีพที่ถูกที่สุดในเกาะเสม็ดครับก็คือหารถพุ่มพวงนะครับรถขายอาหาร เขาจะมีอาหารที่ถูกที่สุดในเกาะเสม็ดครับอันนี้ข้าวคลุกกะปินะฮะ ห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งถ้าไปตามรีสอร์ทเนี่ย อาหารจานเดียวห้าสิบบาทหาไม่ได้นะครับ จะต้องทานในพวกอย่างนี้นะฮะ นี่เปิดมาแล้วครับนะฮะ อืม ดูแล้วหน้าตาน่ากินมากเลย มีสตรอเบอรี่ปั่นครับ อันนี้หกสิบบาทนะครับที่ท่าเรือ บรรยากาศสายๆครับเดี๋ยวจะข้ามเรือกลับมา อืม อร่อยครับ แล้วก็ ราคาหกสิบบาทนี่หา หาทานไม่ได้แล้วเอ้ยห้าสิบบาทเนี่ย หาทานไม่ได้แล้วที่เกาะเสม็ด ถ้าเห็นรถกับข้าวตรงไหนนะครับรีบใส่เลยฮะ บรรยากาศโดยรอบครับตรงนี้ท่าเทียบเรือ อืม ท่องเที่ยวก็มารอเรือครับ นี่ครับมากินต่อ อืม อันนี้เป็นมะม่วง ก็แนะนำครับ เจอรถพุ่มพวงรถขายกับข้าวนะ เขาจะมีหลายเจ้าวิ่งไปวิ่งมา ในเกาะเสม็ด อาหารประมาณสี่สิบห้าสิบนะครับแล้วแต่อย่าง ก็ถูกที่สุดนะฮะ ถ้า ถูกกว่านี้เนี่ยไม่มีละ นะครับเพราะว่าถ้ากินตามร้านตามรีสอร์ทนี่แพงหมดครับมีตั้งแต่ แปดสิบเก้าสิบไปถึงร้อยร้อยยี่สิบก็มีอาหารจานเดียวนะ นะครับ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ